คุณครูที่รักของผม ผมจะตั้งใจเรียน ผมจะไม่เป็นเด็ก ดื้อ ผมจะเป็นเด็กดีของ สังคม ผม จะ ไม่ดื้อต่อคุณครู ผมรักคุณครูครับ
ผมอยากบอกครูว่าที่ผมเกลียด ไม่ชอบครู ถึงวันนี้แล้ว ผมอยากบอกครูว่าผมรักครูครับ
ขอบคุณที่ครูทำให้หนูมีความรู้มาจนถึงปัจจุบัน
หนูขอบคุณที่คุณครูสอนหนูให้เป็นเด็กดี หนูจะไม่ลืมบุญคุณของคุณครูเลยค่ะ
ที่ครูดุด่าว่าผมเพราะอยากให้ผมเป็นเด็กดีและตั้งใจเรียน ต่อจากนี้ผมจะเป็นเด็กดีและตั้งใจเรียน
หนูรักครูค่ะ หนูขอให้ครูมีความสุข หนูจะตั้งใจเรียน และไม่เป็นและเป็นเด็กดีของคุณครู
ค่ะหนูขอขอบคุณที่คุณครูสอนหนูมาตั้งแต่เปิดเทอมจนถึงทุกวันนี้ หนูขอ ทุกคำที่คุณครู สอนหนูมาหนูจะจำไปตลอดชีวิตหนูขอขอบคุณ
สิ่งที่ครูสอนผม ผมจะตั้งใจเรียน จะไม่ทำให้ครูผิดหวัง และผม จะ ทำให้ดีที่สุด ขอบคุณครับ
ครับผมอยากบอกครูว่าผมรักครูครับ สิ่งที่ผมเคยว่าเคยด่าครูขอให้ครูยกโทษให้ผม และและที่ครู สอนผมผมผมจะจดจำไว้ และผมจะตั้งใจเรียนครับ
สิ่งที่ หนูทำให้ครูผิดหวัง ที่ คุณครูสอนหนูมาเพราะอยากให้หนูได้เรียนดี อยากให้อนาคตของหนู ได้ มีความที่ดี หนูอยากบอกครูว่าถ้า คุณครูออกไปจากโรงเรียนบ้านสลักไดแล้ว หนูจะตั้งใจเรียน หนูจะไม่ทำให้คุณครูผิดหวัง
อันนี้หนูขอบอกครูว่า รักคุณครูค่ะ เพราะว่าผมรักครูครับ
ครูคะ หนูขอโทษที่ทำให้คุณครูเสียใจ หนูจะเป็นเด็กดีของคุณครูค่ะ หนูจะตั้งใจเรียนแล้วก็หนูอยากบอกคุณครูว่าหนูรักคุณครูค่ะ
ตอนปสองหนูจำได้ว่าพี่ๆที่เขาเคยเรียนกับครูเขาบอกว่าคุณครูดุคุณครูชอบตี แต่พอมาวันนี้หนูได้เรียนกับครูหนูจึงเข้าใจว่าที่คุณครูดุที่คุณครูตี เพราะว่าคุณครูอยากให้ลูกศิษย์ของครูทุกคนได้ดี ถึงวันนี้มันจะเป็นเวลาสั้นๆที่หนูได้เรียนกับคุณครู แต่หนูก็เข้าใจว่าคุณครูต้องการที่จะให้ความรู้นักเรียนอย่างเต็มที่ หนูขอให้คุณครูมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุข และหนูจะเป็นเด็กดีของพ่อแม่ จะตั้งใจเรียนอย่างที่คุณครูเคยบอกพวกหนูค่ะ